ในที่สุดสคูบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมจะมาช่วยแก้ปัญหา ตั้งแต่นี้ผมจะอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ปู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  ไปโรงเรียนกันทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่ 24 โดโด้ถูกร่ายมนต์
มิสเตอร์แมจิกเก่งจัง
โดโดถึงเวลานอนแล้วจ้ะ ถ้าอ่านหนังสือบนเตียงระวังนะ เดี๋ยวโดนเสกให้ตาเบลอ
ผมไม่โดนมนต์สะกดแล้วฮะราตรีสวัสดิ์ฮะแม่
<laughs> ราตรีสวัสดิ์ลูกรัก
อ๋อฮะ ว้าว ว้าวมิสเตอร์แมจิกร่ายมนต์แล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะนี่เขาร่ายมนต์ใส่ฉันเหรอไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องรีบนอนแล้ว
วันนี้อากาศดีจัง อากาศแบบนี้เหมาะกับการเล่นสนุกนะ ปุนปุน
ใช่แล้ว พวกเราเอาลูกฟุตบอลมาด้วยล่ะ
เออ
โดโด พวกเรามาเล่นฟุตบอลด้วยกันนะ
เออเออ เออฮะบ๊อบบี้นายช่วยพูดอีกทีได้ไหม
ฮะโดโด ฉันแพนดี้ต่างหาก
เออเออเออ
ฮะ
อ๋อ นายคือแพนดี้จริงๆด้วย
โดโด วันนี้นายดูไม่ค่อยดีเลย มีอะไรเกิดขึ้นกับนายหรือเปล่า
หรือว่าเวทมนต์ภาพเบลอของมิสเตอร์แมจิก
เฮ้ย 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 ยากเฮ้ย อึบอึบเฮ้ย ฮ่าฮ่าโดโดฉันยิงแล้วนะ เฮ้ย
เย้ฉันรับลูกได้แล้วเอ๊ะ เออเออ เออ เออ อะไรเนี่ยทำไมมีแพนดี้เยอะจังเลยอะ ฮะ ทางซ้ายงั้นต้องส่งทางขวา
ขอบใจนะโดโด
โดโด
เ
ฉันอยู่ทางซ้าย
เฮ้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 
เฮ้ยนั่นใครนี่ เอ๊ะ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 เอาเอาเอา
เข้าประตู
โอ้ย
ว้าวสุดยอดเลยเย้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 
ว้าวสุดยอดเลยเย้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 
เย้เย้เย้
ไอ้โดโด
เฮ้ยแพนดี้จริงๆด้วย เฮ้ยฉันขอโทษนะ
ฮะโดโดทำไมทำแบบนั้นล่ะ
ได้เวลานอนกันแล้วจ้า หลับให้สบายนะ จะได้มีแรงออกไปเล่นสนุกต่อได้ทั้งวันเลย
การนอนน่าเบื่อออก อ่านเวทมนต์ของมิสเตอร์แมจิกดีกว่ามัวเสียเวลานอนกลางวันทำไม
ฮาย พอหลับเต็มที่ฉันรู้สึกพลังเต็มเปี่ยมแถมหิวนิดๆด้วย
เวทมนต์ภาพเบลอเวทมนต์ภาพเบลอแน่เลยฉันถูกเวทมนต์ของมิสเตอร์แมจิกฉันต้องไปหาคุณครูแซนดี้
อ๋อ
ชิชี่นี่มงกุฎดอกไม้ของเธอ ว้าว ขอบคุณนะดีซี่ ว้าว
คุณครูแซนดี้ฮะอยู่หรือเปล่าฮะ
เฮ้อ กวาดตรงนี้เสร็จสักที
คุณครูแซนดี้ครูอยู่ไหนฮะ
เหรอ เอออะไรเนี่ยให้ตายสิฉันต้องกวาดใหม่อีกแล้วสิเนี่ย
คุณครูแซนดี้ฮะ
ฮะ นั่นเสียงโดโด้นี่ โดโด้
ใครนะ
โดโด้เป็นอะไรไปจ๊ะ โดโด้เธอเป็นอะไร
แย่แล้วไดโนเสาร์
โดโด้เป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะ
ออกไปนะคาถาขับไล่ของมิสเตอร์แมจิก
ฮะ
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 หอ หืม ฮะ
โดโด้นี่ครูแซนดี้เองจ้ะ
คุณครูแซนดี้
โดโด้
ไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่เป็นครูแซนดี้ผมคิดว่าโดนเวทมนต์ภาพเบลอฮะ
ฮะ เวทมนต์ภาพเบลอเหรอ
ผมมองเห็นไม่ชัดเลย
คุณครูแซนดี้วันนี้โดโด้ทำตัวแปลกๆ
เขาแยกพวกเราไม่ออกด้วยฮะ
กดเรียกปูปูกันเถอะ
กดเรียกปูปูกันเถอะ
จ้ะ กดเรียกปูปู
ฮ่าฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูตาของโดโด้มองเห็นไม่ชัดเลยจ้ะ แบบนี้มาช่วยได้ไหม
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สี่ตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ตาของโดโด้มองไม่ชัดต้องรีบรักษาเป็นเหตุฉุกเฉินควรเลือกโหมด รถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูพร้อมแล้วปูนปูน
โดโดเวทมนต์มีแค่ในนิยายเท่านั้นแหละจ้ะ
อ๋อปูปูมาแล้ว
ฮะปูปูมาแล้ว
คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปูฉันมองทุกคนไม่ชัดเลย
โดโดไม่ต้องห่วงคุณหมอปูปูมาช่วยนายแล้วปูนปูน เรียกใช้เตียงอเนกประสงค์
โดโดลืมตาหน่อยสิคุณหมอปูปูจะตรวจให้จ้ะ
ปูปูฉันคิดว่ามิสเตอร์แมจิกร่ายมนต์ภาพเบลอใส่ฉันแน่ๆ
เหรอเวทมนต์ภาพเบลอเหรอสืบค้นข้อมูลอ๋อมันเป็นเวทมนต์ที่ปรากฏในเทพนิยายงั้นคุณหมอปูปูคนนี้จะคลายมนต์สะกดให้เธอเองปูนปูน โดโดบอกฉันมาหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ดวงตาของเธอรู้สึกยังไงบ้าง
ตาของฉันมองเห็นไม่ชัดมันแสบๆคันๆแปลกๆ
นี่โดโดอย่านะมือของเธอสกปรกอย่าขยี้จะทำให้เชื้อโรคเข้าตาได้
ใช่คุณครูแซนดี้พูดถูกมากๆเลยครับโดโดมือของเธอมีเชื้อโรคมันอาจจะเข้าตาได้นะ
ฮะเชื้อโรคเหรอ
ไม่เป็นไรการฆ่าเชื้อโรคเป็นหน้าที่ของคุณหมอปูปูปูนปูน รังสีช่วยรักษาทำลายเชื้อโรคปูนปูน ฮะ เชื้อโรคจงสลายไปซะ เชื้อโรคที่มือถูกกำจัดแล้ว เชื้อโรคในตาถูกกำจัดแล้ว
เออ เออ ว้าว เวทมนต์ภาพเบลอสลายไปแล้ว ฉันมองเห็นได้ชัดแจ๋วเลย
โดโด ตาของเธอมันแดงมากเลย
ฮะ
เวทมนต์ยังไม่เสื่อมงั้นเหรอ
เออ
ตาของเธอเป็นสีแดงเหมือนตากระต่ายเลย
จริงๆด้วยอะ
เออ
<laughs> โดโด นายเป็นกระต่ายแล้วนะ
หรือว่า
โดโด ฉันคือแพนดี้นะ
ฉันไม่อยากตาเหมือนกระต่าย
ฮะ โดโดแปลว่าเมื่อคืนเธอนอนดึกมากและเมื่อกลางวันก็ไม่นอนใช่ไหม
ฮะ เออฉัน เออ ใช่แล้ว เมื่อคืนฉันนอนดึกเพราะอ่านมิสเตอร์แมจิก เมื่อตอนกลางวันฉันก็อ่านต่อก็เลยยังไม่ได้นอนเลย
ฮะ
ปูปูแปลว่ามิสเตอร์แมจิกเสกให้ตาของฉันเป็นตากระต่ายเหรอ
มิสเตอร์แมจิกไม่ได้เสกให้ตานายกลายเป็นตากระต่ายหรอกปูนปูน การอ่านหนังสือบนเตียงอ่านหนังสือบนรถอ่านหนังสือขณะเดินขยี้ตาเป็นการกระทำที่ไม่ดีต่อดวงตาทำให้ตาล้าและแดงได้ปูนปูน
โดโดเพราะเธอไม่ให้สายตาได้หยุดพักมันจึงส่งสัญญาณด้วยการตาแดงเพื่อบอกว่ามันอยากพักผ่อนจ้า
แปลว่าถ้าผมให้ดวงตาได้พักผ่อนบ้างมันก็จะกลับมาเป็นปกติใช่ไหมฮะ
จ้า
ฮ่าแน่อยู่แล้วปูนปูน
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นฉันให้ดวงตาได้พักผ่อนดีกว่า
ฮะมีอะไรโดโด
การนอนมันน่าเบื่อมากเลยฉันนอนไม่หลับ
เธอคงไม่ชอบนอนแต่ชอบอ่านหนังสือ อ้อคิดออกแล้ว ฉันจะอ่านนิทานและเปิดเพลงให้เธอฟังปุนปุน เปิดเพลงเบาๆและนิทานสนุกๆจะช่วยให้เธอหลับง่ายขึ้น นานมาแล้วมีนักมายากลชื่อมิสเตอร์แมจิกเขาใช้ สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
จำไว้นะจ๊ะเด็กๆการดูแลดวงตาให้ดีเป็นสิ่งสำคัญมากจ้ะ
คุณครูแซนดี้ครับแล้วเราจะดูแลดวงตายังไงครับ
รักษาดวงตาให้สะอาดอย่าขยี้ตาด้วยมือสกปรกอย่าอ่านหนังสือบนเตียงและเวลาอ่านก็อย่าเข้าใกล้หนังสือมากเกินไปและหลีกเลี่ยงนิสัยไม่ดีที่ทำลายดวงตาจ้ะ
เข้าใจแล้วรักษาความสะอาดและถนอมดวงตาเพื่อการปกป้องดวงตาของเราปุนปุน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วลาก่อนจ้าเด็กๆ
ลาก่อนจ้า
ลา
ลา
ลาก่อน
ก่อนนะ
ก่อน
นะทุก
ทุก
นะทุก
คน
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 ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น